น้องแพมอยากกินไก่ทอด Swensen's ค่ะเขาออกมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้กินเลย เพราะว่ามาถามทีไรก็หมดทุกที่ วันนี้น้องแพมจะได้กินไหม มาลุ้นกันนะคะ อะไรล่ะคะ
มันเลิกขายแล้ว
มันเลิกขายเลยเหรอ เลิกผลิตเลยเหรอ
ไอติมไหลแล้วเถอะ
กินอย่างอื่นแทนดีไหมคะ กินอย่างอื่นแทนดีไหมคะ
แล้วได้ค่ะ
เลือกดูเลือกดู
เลิกขายแล้วค่ะ
คุณ swensen ค่ะยังไม่ทันได้กินเลยทำไมเลิกผลิตแล้วล่ะคะไอติมไก่ทอดน้องแพมยังไม่ได้กินเลยนะคะ อกหักจากไก่ทอดนะคะ ที่อุตส่าห์ตามหามาเนิ่นนาน เดี๋ยววันนี้จะกิน
ชาเขียวกับมะนาว
คอลเลกชันใหม่ ที่เป็นไอติมแล้วก็เป็นของหวานไต้หวันนะคะ น้ำแข็งใสไต้หวัน
อันนี้ของเด็ก
ลองดูกัน ใช่
อะไร
ระบายสีไหม
ลายสี
พี่ครับขอกระดาษหน่อยครับ ว้าว มาพี่สาวเอามาให้แล้ว ขอบคุณค่ะ มาวาดภาพระบายสีกัน
นี่ว่า
นี่มะนาวของน้องแพม อู้เรนโบว์และหมีแพนด้านะ ว้าว น่ารักจังเลย
เอาอ่ะ
ขอบคุณจ้า
กระต่ายเปียก
อึ๊บหมีแพนด้า
กระต่ายของหนูเปียก
ไม่เป็นไรลูก ตาดา
อยากได้ของอยากได้สีเขียว
อุ้ยมันเป็นถ้วยติมเด็กรุ่นใหม่นะคะ ปกติมันจะเป็นชาม นี่มีฝาปิดให้ด้วยน่ารักมาก
ไม่เอา
อ้าว กินอะไรเหรอครับอ๋อ
เอาไม่ตกแต่งจานก่อนเหรอ
ตกแต่งก่อนไหมตกแต่งก่อนไหมนี่ไม่เอางั้นพี่แพม
ให้พี่เอาผ้าเช็ดก่อน จะได้วาดรูปได้
โอ้นี่สั่งท็อปปิ้งคู่กันมี sprinkle ลุย
แล้วขอบคุณมากครับ
ค่ะ ไหนพี่แพมตกแต่งโชว์หม่าม่าด้วยค่ะ หม่าม่าไม่เห็นเลยค่ะ
มาใกล้ๆนี้แพม
นี่ค่ะ
โชว์ด้วยโชว์ด้วยนี่โอ้เสียบนี้ไปแล้วอะไรดีคะ
แล้วก็สปริงเกิล
อุ้ย sprinkle มาเป็นถ้วยเยอะมาก
ไม่ต้องหมดนะแพม
จริงมันก็มีมาให้อยู่แล้วแต่เสริมค่ะเสริม
พอยัง
แล้วน้องชายเอาเพิ่มไหม
เอาไหม
ต่อไปมาช่วยกันเอา
นี่แหละน้องพายชอบมากไอ้ sprinkle เนี่ย
จะป้อนให้หมีแพนด้ากินด้วย
ครับ อร่อยแค่ไหน อร่อยชดเชยไก่ทอดได้ไหม
ผมไม่รู้ไก่ทอดมันอร่อยหรือเปล่า
เพราะเราไม่ได้กินเนาะ
แต่หนูได้กับแพนด้ากลับบ้านด้วย
ค่ะ ว้าวนี่ของมาม่าบิงซูชานมไต้หวัน
ป้อนแพนด้าอ้ามอ้ำอ้ำอ้ำ
ลุย
แต่มาแพนด้าอย่างนี้
ไอติมชาไข่มุกนี่มีเม็ดไข่มุก มีเม็ดไข่มุกอยู่ในนี้
มีไหมไข่มุกด้วยเหรอ
อะ เงี้ย
เอาแม่ขอจะไปอีกเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะลุยเลย ไหนอะครับ
เนี่ย
ทุเรียน
เนี่ย
ทุเรียน
เนี่ย
ส้ม
เนี่ย
แอปเปิ้ล
แอป
เนี่ย
แตง
แตงโมอ๋อเขาให้จับคู่อันที่มีเต็มเต็มลูกกับอันที่โดนผ่าแล้วครับน้องพายจับได้ไหม ไหนอันไหนแตงโมโดนผ่า
ตรงไหนแตงคู่แตงโม
ไหนแตงโมคู่กัน อันไหนเป็นลูกแตงโม
อันไหนบ้างแตงโมกับแตงโม
ใช่
ลากมา
ลากมันเลย
ลากขึ้นมาขา
อ่าเก่งมาก
แอปเปิลล่ะแอปเปิลกับแอปเปิลไหน
เก่งมา
ส้มส้ม
ก
ส้มกับไหน ส้มกับไหน
ส้ม ว้า
แล้วทุเรียนล่ะ
มาหนูทำสีหัก
โอ้ โอ้
โอ้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยครับเย้เย้
โอ้
ว่าหมายเลขอะไรคะ
โอ้โห ดูสิครับ
แม่คิดว่าหมายเลขอะไร
มองไม่เห็นไอติมแล้วค่ะ